ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่ามีดบาดมือนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่ามีดบาดมือตัวเองแล้วสะดุ้งตื่นประมาณนี้นะคะ อยากรู้ความหมายจะดีหรือไม่ดี ดีมากดีน้อยแค่ไหน วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่า มีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เรื่องเด่นเลย เขาบอกว่าคนที่ฝันนั้นจะได้ลาภจากการค้าขาย การลงทุนทำอะไรก็ช่างนะคะ อาจจะลำบากหน่อย แต่ผลตอบแทนนั้นจะมีมาให้มากๆ มีมาให้ชื่นใจไม่ขาดสายเลยนะคะ บางคนถามว่า เอ๊ะ มีดบาดมือแล้วทำไมต้อง มันน่าจะไม่ดีนะ แต่มีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีด้วยนะคะ เรื่องที่ไม่ดีได้แก่เรื่องที่ต้องระวังก็คือคนที่อายุน้อยมากกว่าคุณนะคะ จะหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ หาเรื่องให้คุณปวดหัว มีเรื่องให้คุณต้องมาจับใจ มีเรื่องให้คุณต้องเสียเงินช่วยประมาณนี้นะคะ กับญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวก็เหมือนกัน ให้ระวังเรื่องปัญหาจุกจิกทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆ อย่ามีปากมีเสียงกับคนในบ้านเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงสำหรับความรักความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้ คุณจีบใครอยู่อาจจะมีคู่แข่งนะคะ คู่แข่งอาจจะทำคะแนนดีกว่าคุณ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกน้อยนิดๆ ว่าเอ๊ะเราจะพลาดคนนี้หรือเปล่า แต่อย่าเพิ่งกลัวไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เกณฑ์ที่มีคนมาให้คุณเลือกเพิ่มเติมนั้นมีอีกแน่นอน แล้วก็คนที่เข้ามาจีบคุณช่วงนี้ก็จะมีแต่คนที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยใจคอลักษณะคล้ายๆคุณ ถ้าเกิดเพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ช่วงนี้โอกาสที่จะสานสัมพันธ์เป็นแฟนนะคะ มีมากๆเลย ประมาณนี้ การงานใครที่ทำงานประจำอยู่ก็ยังไม่มีเรื่องอะไรมากมายนะคะ ยังเรื่อยๆอยู่ ส่วนใครที่ตกงานอยู่แล้วโอกาสที่จะได้งานปุบปับนี่ก็มีมามากนะคะ ใครที่ลงทุนทำธุรกิจช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ โอกาสที่คุณจะมีกำไร โอกาสที่คุณจะหาคนมาร่วมลงทุนนั้นก็มีเยอะนะคะ มีมากๆเลย สรุปแล้วโดยรวมถือว่าดีมากๆ มีเรื่องที่ต้องกังวลก็คือเรื่องคนที่อายุน้อยมากกว่านะคะ จะทำให้คุณเดือดร้อน ส่วนตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันนี้ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ สามารถเสี่ยงโชคได้เหมือนกัน ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันว่ามีดบาดมือนี้นะคะ ได้แก่เลข 9 เลข 7 แล้วก็เลข 3 9 7 3 97 37 93 แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวเลขหลักๆก็คือเลข 9 เลข 7 แล้วก็เลข 3 นะคะ ใครที่รู้สึกว่าฝันว่ามีดบาดมือแล้วไม่ค่อยสบายใจ อย่างที่บอกนะคะ ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ